6 เซน คาราชิมอรุโด
Drop it.
วิดีโอนี้เป็นวิดีโอ เกี่ยวกับ การตักปลาขึ้นมา เช็คสุขภาพนะครับในรอบ เดือนนะครับ โดย170บ้านปลาคาร์ฟนะครับ ทำการ วัดไซส์ นะครับแล้วก็ทำประวัติปลา แล้วก็ตรวจเช็ค นะครับ สุขภาพของปลา ครับดูว่า วันนี้เราจะตักตัวไหนขึ้นมา ก็เป็นปลา มีทั้งปลานอกแล้วก็ปลาไทยนะครับ ที่อยู่ในบ่อนี้ โดย มีตั้งแต่ ราคาเริ่มต้นนะครับซื้อมาหลักร้อยก็มี หลักสิบด้วยนะครับ รวมไปถึงพันต้นๆมีทุกเกียรติราคานะครับ ไม่เน้นปลาที่แพงมากนะครับ เน้นที่ การทดลองเลี้ยงนะครับว่า เรามีงบประมาณเท่านี้ เราจะเลี้ยงปลาให้ โตได้เนี่ย ต้องทำยังไง โดยระบบบ่อ เนาะก็ เป็นระบบที่เน้น ต้องถูกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าคอนเซปต์ของ170บ้านปลาคาร์ฟนี่ก็คือ ใครก็เลี้ยงได้นะครับใครก็ต้องเลี้ยงได้ นะครับ มีทุน ต้องบอกว่าบ่อนี่หลักพันนะครับสร้างขึ้นหลักพัน ไม่ได้ใช้วัสดุกอง อะไรมากมายก็สามารถเลี้ยงปลา ให้โตได้นะครับ ส่วน ปลาจะเป็นอย่างไรนั้นเราต้อง ตักขึ้นมาเช็คสุขภาพนะครับ โดย เราอาจจะทำการเช็คสุขภาพ ปลาเนี่ยทุกๆ2 เดือน 1 เดือนนะครับ แล้วแต่ เวลาของ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ตัวแรกเป็น โคฮากุนะครับ โคฮากุตัวนี้ตอนได้มาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ27 เซนนะครับเป็นปลาจากฟาร์ม มารุยาม่านะครับโคยฟาร์ม โคฮากุก็คือปลาที่มี2สีเนาะ เป็นปลาที่ มีพื้นสีขาวนะครับ แล้วก็มี สีแดงวางทับสีขาว จุดเด่นของตัวนี้ผมว่าอยู่ที่ ความคมของ สีแดงนะครับที่ตัดสีขาว ครับแล้วก็สีแดง ค่อนข้างที่จะแดงแบบ แดงเข้ม แต่เขาก็จะมีจุดอ่อนนะครับของ body นะครับที่ ไม่ใหญ่มาก เพราะว่าโกฮากุตัว
30
เพศผู้นะครับตัวนี้เป็นเพศผู้
33 เซน
จะรูปร่าง แบบ
มันไม่ถึง
หุ่นเรียวๆหน่อยอาจจะไม่
30
ล่ำมาก เนาะ
30
สีแดง
เซน
คม นะครับ
30เท่าไหร่33เซน มันไม่ถึง
ตัวนี้เป็นปลาไทยครับ เป็นปลาไทย หรือที่เรียกว่าลูกนอกนั่นแหละครับ ลูกนอกก็คือพ่อแม่ เป็นญี่ปุ่นนะครับนำเข้ามาแล้วก็มาเพาะ ได้เจ้าตัวนี้นะครับเป็นลูก ตัวนี้ผมชอบสีดำ วางเป็นดอกสวยนะครับ จุดเด่นของเขาคือสีดำ แต่แดงนี่ ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นคาราชินะครับ ตัวที่3เนาะของวันนี้ คาราชิมีจุดเด่นอยู่ที่ ความใหญ่ของเขา ครับ คาราชิเป็นปลาที่ กินจุนะครับ ตอนได้มาตัวนี้แค่13 เซน เป็นปลานอกจาก ฟาร์มมารุโดะ ซึ่งมารุโดะเนี่ยขึ้นชื่อ ในเรื่องของ คาราชินะครับปลาคาร์ฟสายพันธุ์คาราชิ แต่ตัวนี้มีตำหนินิดนึงนะครับก็คือ มีแดงที่วางติด เดี๋ยว เราคงได้ สกิดออกนะครับใช้ การศัลยกรรม ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดนะเป็น สายพันธุ์โชว่านะครับ มือใหม่นะครับที่ แยกระหว่างซันเก้กับโชว่ายังไม่ออกนะครับ โชว่านี่จะมี สีดำนะครับ ที่วิ่งผ่านมา ตรงหน้านะครับส่วนซันเก้เนี่ย จะไม่มีดำตรงหน้านะครับแล้วก็ดำเนี่ย เป็นจุดๆนะครับ ส่วนโชว่านะครับ ดำจะเป็นปืด ผมเองก็มือใหม่เหมือนกันนะครับ <laughs> ยัง เลี้ยงปลาไม่ถึง10 ปีเลยนะครับ มาดูกันใกล้ๆครับ โชว่าตัวนี้ โอ้ แดงนี่ แจ่มมากครับ แดงชัด ส่วนดำนี่ก็ รู้สึกว่าจะมาครบแล้วนะครับ เป็นปลาที่ สมบูรณ์นะครับ เก็บดำที่ท้ายนิดนึงนะครับเหลือนิดนึง ก็น่าจะโอเค ตัวนี้เป็น สายพันธุ์เฮเซนิชิจินะครับ ชื่อสะกดยาก ตัวนี้ได้มา เป็นปลาประมูลเนาะ จาก
25 เซน
breeder จากญี่ปุ่นนะครับ ฟาร์มก็คือ ซากาซุเมะ ขนาดของปลาอยู่ที่ 25 เซน ถึงคิว ปลาไทยตัวนี้นะครับ ยามาโวกิโอกอนตัวนี้ ขนาดของปลาอยู่ที่ 42 เซน ไม่ใช่นะครับถ้าวัดดูนี่ 44 เซนแล้ว ครับ เป็นปลาไทยครับ ได้มาพร้อม สันเจตัวที่2นะครับ จุดเด่นของตัวนี้ก็คือความล่ำของเขา เป็นปลาตัวผู้นะครับแต่มีขนาด
ถ่ายภาพนิ่งกับวิดีโอ
มี body รูปร่างค่อนข้างใหญ่ สายพันธุ์โอกอนเนี่ยจะ เป็นสายพันธุ์ที่ เรียกว่าเป็นปลานำฝูงนะครับ ปลานอกอีกตัวครับเป็น โชวานะครับ โชวาตัวนี้ โตไซ อายุเท่ากันกับ โชวาตัวที่ผ่านมา แต่ตัวนี้ เป็นปลาของค่ายโอกาตะ ครับขนาดก็23 เซน ครับได้ จุดเด่นของโชวาตัวนี้ก็ คือดำวางเป็น 3 ตอนนะครับค่อนข้าง balance เดี๋ยว ใช้อาหารเร่งสีแดงนิดนึงนะครับ
วิดีโอภาพนิ่ง
ก็น่าจะ แดงดูเด่นขึ้นนะครับ
มันเป็นวง
แดงดู soft ๆลง
ดำผ่าหน้า
ครับ
อนาคตก็จะมีดำวิ่งมาตรงนี้
ดำดูแล้วยังไม่จบนะครับ
เป็นวาย
ดำที่ขึ้นนี่ ยังไปต่อได้นะครับ ก็ จากลากันไปนะครับ ก็ ฝาก กดไลค์ นะครับกด Subscribe
23 เซน
ช่อง ใหม่ของเราด้วยนะครับ เดี๋ยว จะพยายามหาคอนเทนต์นะครับ เกี่ยวกับ
จาก 13 เซน
ปลาคาร์ฟมาลงนะครับให้ บ่อยที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ